มาดูครับมือน้ำ อาจารย์บอมนะครับอาจารย์บอม
ใหญ่ครับด่าผมก็
เจ็บไก่ต้องขับเนี่ยทำยังไงอาจารย์ ฮะ
เดี๋ยวแต่สูตรใครสูตรมันครับ
อาจารย์ก็บอกแหน่ถามอาจารย์เนาะ
อ๋อก็ต้องเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนนอนเช็ดตีนเขานอนครับ
ต้องสู้ใกล้สู้นอนเดี๋ยวว่า
มียาอะไรกินไหม อาจารย์
นี่นะครับฟ้าแดงครับ
มียาแค่เดียวนะ
ครับอย่างเดียวครับ
ตอนค่ำมีอะไรกินเลยเนี่ยอาจารย์บอม
ครับ มีแต่เหล้าขาวครับ เฉยมือน้ำได้ครับ
ห้ามเอายี่ห้อขึ้นเด้อห้ามเอายี่ห้อขึ้นเด้อ ปิดโลโก้ไว้เลียแต่40ดู เนี่ย แล้วยึดติดแหวนกู
มีหัวหาเกียร์กินยา
ต้องคำ ของอาจารย์บอมไม่มีอะไรนะครับ เช็ดกระเบื้องอย่างเดียวครับ วิธีเจ็บไก่นอนนะครับ สูตรจารย์บอมนะครับ
สูตรไข่สูตรมันครับ แล้วแต่ครับถนัดครับ
สูตรสอพลังใจเลย
สูตรสอพลังชัยครับ
ของสอพลังใจ
ก่อนจะนอนต้องคิด
มาเยี่ยมซุ้มสอพลังชัยครับ มาดูมือน้ำครับ ศึกษาดูงานครับ ว่า
ก่อนเข้านอนชิดกล้ามเนื้อครับ ต้องชิดกล้ามเนื้อครับ ก่อนจะนอนชิดกล้ามเนื้อติดกระเบื้องติดกล้ามเนื้อครับแล้วก็ชิดตีนก่อนนอนครับป้วนยาสักเม็ดสองเม็ดก็ให้นอนพักผ่อนกินข้าว
ใช้ยาอะไรอาจารย์ใช้ยาอะไร บอกพี่น้องเขาเนี้ย
ครับ
ของอะไร
นี่นะครับ
หืม
สูตรบินนกพิราบครับตาพิราบครับ
ครับผม นี่สูตรอาจารย์บอมนะครับ แตงไม่กินใช่ไหมตอน
ไม่ครับ ตอนเย็น
แตงตึงนี่มีไม่กิน
ครับตอนเย็นไม่ให้กินครับ ก่อนจะนอน
บอระเพ็ดนี่ให้กินยังไงนี่
ตอนถ้าเช็ดน้ำตอนตากแดดนะครับให้กินครับแต่ตอนจะเข้านอนไม่ให้กินครับ
โอ้ นี่สูตรของอาจารย์บอมนะครับ เงินแสน เงินล้านก็ตีมาแล้วนะครับแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรเยอะ พรุ่งนี้มีด้วยนะครับพรุ่งนี้ มีกี่ตัวพรุ่งนี้
มีหนึ่งตัวครับ เจ้าเรือหยุดครับติดตามได้ครับ
ตีอยู่ไหนครับ
สนามเสาะกาวครับ
ของอะไรครับ
ของบุรีรัมย์ครับ
ของบุรีรัมย์นะครับ การันตีนะครับมีป้ายเยอะนะครับอยู่เนี่ย วันนี้ก็พรุ่งนี้ มาลุ้นกันเนาะเดี๋ยวจะถ่ายตอน ที่ว่า ก่อนเข้าสนามให้ดูนะครับ
เจ้าเรือหยุดครับเจ้าเรือหยุดติดตามด้วยครับ
สวัสดีครับวันวะ
สวัสดีครับ
<laughs>